สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆยามเย็นวันนี้นะครับ เรามาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับหลวงปู่เถิงนะครับนะรุ่นทรงอิทธิฤทธิ์ตอนที่สามครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จะเป็นงานสามกษัตริย์สองกษัตริย์นะและก็สี่กษัตริย์นะครับ วันนี้นะครับเปิดแบ่งปันเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ จับคู่อ่ะองค์ละสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ จับคู่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ องค์ละสองร้อยแปดสิบบาท จับคู่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ วันนี้มีแบ่งปันพี่ๆนะครับ ตกยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองรายการเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองรับชมดูนะฮะผมบอกได้เลยว่าสวยทุกองค์สวยทุกรายการ เพราะรุ่นนี้ลงยาจัดเต็มหน้าและหลังครับ ถ้าหากพี่ๆนะฮะสนใจถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ทาง ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งไปพร้อมๆกันครับ รายการที่หนึ่งมาครับ นี่ฮะ รายการนี้เปิดประเดิมองค์แรกเลยครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบห้า รายการนี้นะครับเป็นเนื้อ สี่เค ครับนี่ฮะเนื้อ สี่เค พี่ลงยาแดงด้านหน้านี่ฮะลงยาแดงด้านหน้าพี่เป็นไงผมบอกแล้วแค่องค์แรกก็สวยอลังการแล้วพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์หกสิบห้าครับ นี่ฮะสวยงามไหมพี่นะครับสวยงามไหมพี่รายการนี้รายการที่หนึ่งนะครับองค์ละสองร้อยแปดสิบบาทยกคู่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่สอง นี่ฮะรายการที่สองเป็นลงยาฟ้าพี่เลข code number หมายเลขเก้าสิบเอ็ด เลข code number หมายเลขเก้าสิบเอ็ดครับเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับงานลงยานี่ครับนะแต่แกะบางองค์นะนี่ฮะ นะถ้าพี่ท่านใดนะฮะสามารถขอรูปเพิ่มรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์ได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมแกะถ่ายให้นี่ฮะ รายการที่เลข code number เก้าสิบเอ็ดพี่นะครับนะองค์ละสองร้อยแปดสิบบาทนี่ครับจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ จับคู่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะสวยๆอย่างนี้หาที่ไหนได้พี่นี่ฮะงามๆครับพี่ นี่ฮะรายการที่สองนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนี่ครับเป็นรายการที่สามครับรายการที่สามเป็นเนื้อนี่ฮะ สี่เค โอ้โหเลขคนเบอร์เลขเจ็ดศูนย์นี่ฮะ สี่เค เลขคนเบอร์เลขเจ็ดศูนย์พี่ดูด้านหน้าครับ นี่ฮะเต็มระบบแบบนี้พี่ชายนี่ครับหาที่ไหนได้ครับคู่ละสามร้อยห้าสิบตกองค์ละสามร้อยเองเอ๊ะตกองค์ละร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆแบบนี้พี่นะเอาไปต่อกันได้นะฮะเอาไปเปิดต่อกันได้เลยนี่ฮะรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สี่ครับรายการที่สี่ครับเนื้อสามกษัตริย์ลงยาชมพูหน้าหลังครับนี่ฮะโบฟ้าคุดลงยาเลข code number เลขเจ็ดสิบสี่ เลข code number เลขเจ็ดสิบสี่ครับรายการนี้พี่นะรายการที่สี่นี่ครับ โอ้โหนะสวยๆเลยพี่ชายนะครับ รายการที่ห้าครับนี่ฮะเป็นลงยาเหลืองพี่นะครับสองกษัตริย์ลงยาเหลืองพี่เลข code number เลขสี่สิบสามครับเต็มสูบนี่ฮะ โอ้โห สวยงามนะครับสวยงามถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับรายการนี้รายการที่ห้านี่ครับ ต่อมาครับรายการที่หกครับพี่ชายโอ้โหรายการที่หกเป็นลงยาชมพูนะฮะองค์สองอ่าเหรียญสองกษัตริย์นะครับเลข code number หมายเลขแปดสิบเจ็ดนะครับรายการที่หกเลข code number หมายเลขแปดสิบเจ็ดนะครับ นี่ฮะงามงาม ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับพี่ชาย รายการที่เจ็ดครับนี่ฮะรุ่นทรงอิทธิฤทธิ์นี่ รายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดลงยาม่วงหน้าหลังมหาอำนาจลงยาม่วงด้านหลังพี่ดูปยาคุดเนี่ยฮะ นี่ฮะรายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่แปดครับรายการที่แปดครับเป็นลงยาม่วงนะฮะเดี๋ยวผมแกะยาม่วงให้ดูบ้างนะครับพอเปิดมาสององค์ละ นี่ฮะ รายการที่แปดยาม่วงนะฮะ สองกษัตริย์นะพี่เลข code number หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับรวมกันได้เก้านี่ฮะ งามๆพี่พยาคุดสวยงามนะพี่นะ นี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้าเป็นลงยาฟ้าครับโอ้โหหวานหวานฉ่ำๆเลยพี่เลข code number เก้าศูนย์นะลงยาฟ้าแกะให้ดูบ้าง นี่ครับดูด้านหลังพี่ยังงามนี่ฮะ รายการนี้ครับรายการที่เก้าดูยาอูยาฟ้านะพี่ โอ้โห สวยงาม เลข code number เก้าศูนย์นะพี่โอ้โหสวยจริงนะครับรายการที่เก้า ต่อมาฮะรายการที่สิบครับ นี่สิบก็ลงยาฟ้าครับ เลข code number หมายเลขสิบสามครับรายการที่สิบเลข code number หมายเลขสิบสามครับ ลงยาฟ้าสวยๆนะครับนะรายการที่สิบนะครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นลงยาแดงนะจ๊ะนี่ฮะเลข code number ได้แปดสิบสองนะครับยาแดงนี่ฮะ สวยงามนะพี่นะยาแดงสวยงาม นะฮะ สวยงามจริงๆพี่ยาแดงนะครับยาแดง ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่นะฮะรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสองนะครับ สิบสองเป็นลงยาเขียวเหนียวซับเลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะเลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับพี่ นี่ฮะลงยาเขียวเหนียวซับครับ นี่ฮะรายการที่ สิบสองนะครับต่อมาครับรายการที่สิบสามพี่ชาย รายการที่สิบสามเป็นลงยาน้ำเงินพี่นะครับสี่กษัตริย์นะครับเลข code number หมายเลขสองห้ารายการนี้สี่กษัตริย์นะพี่เลข code number สองเอ้สองสี่นะครับสองสี่พี่นะรายการที่สิบสี่นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับเอ้ยสิบสามพี่รายการที่สิบสามโทษทีพี่สิบสามนะครับสวยๆเลย ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับสิบสี่ก็เป็น สองกษัตริย์นะครับลงยาส้มโอ้โห ฉ่ำๆเลข code number เลขเจ็ดศูนย์นะครับรายการที่สิบสี่นะฮะนี่ฮะ โอ้โหสวยงามจริงๆนะฮะรุ่นนี้สวยงามถูกใจจริงๆฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบห้านะพี่ชายรายการที่สิบห้าก็จะเป็นอ่าแบ็คพลิงนะครับสองกษัตริย์แบ็คพิงสองกษัตริย์เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบหกนี่ครับแบ็คพิงนี่ นี่ฮะรายการที่สิบห้านี่ครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกก็เป็นสามกษัตริย์นะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดศูนย์สามกษัตริย์เลข code number หมายเลขเจ็ดศูนย์ครับ งามงามพี่ลงยาแดงนะครับสามกษัตริย์นะครับ นี่ครับรายการนี้รายการที่สิบหกนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็นลงยาส้มครับนะลงยาส้มฉ่ำๆครับสิบเจ็ดเลข code number หมายเลขหกศูนย์ครับนี่ฮะลงยาส้มนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นลงยาม่วงมหาอำนาจนะครับเลข code number หมายเลขเก้าหนึ่งครับ เลข code number หมายเลขเก้าหนึ่งครับนี่ฮะลงยาม่วงนะครับ เนื้อสามกษัตริย์นะครับรายการนี้นะครับรายการที่ สิบแปดนะครับ <coughs> ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับลงยาเหลืองหน้าหลังเลข code number หมายเลขสองแปดนะครับขออนุญาตตัดให้ดูนะเพราะองค์นี้ถูกใจมาก นี่ฮะองค์นี้ถูกใจมากพี่รายการสิบเก้านี่ฮะ สิบเก้าโอ้โหนะสีสวยมากพี่เลข code number ยี่สิบแปด สีสวยจริงๆพี่นี่ฮะรายการที่สิบเก้านะครับ งามๆนะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบโอ้โหองค์นี้สวยจริงนะครับองค์นี้สวยจริงรายการที่ยี่สิบเลข code number หมายเลขหกสิบสี่ครับลงยาแดงครับเนื้อสองกษัตริย์ นี่ฮะนะทั้ง อี พี นี้ก็เป็นสองกษัตริย์เลยนะสามกษัตริย์นะครับสี่กษัตริย์เลยนะพี่ อี พี นี้พี่นี่ฮะรายการที่ยี่สิบนะครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับนี่ฮะเลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ รายการยี่สิบเอ็ดเลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์พี่เนื้อแบล็คโรเดียมลงยาแดงโบน้ำเงินนะลงยาดีแวนคุดลงยาพี่แน่นะฮะ สวยๆนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับนี่ฮะ งามๆนะครับนะงามๆนะครับ โอ้วันนี้ก็มีพี่แบ่งปันพี่นะครับยี่สิบเอ็ดรายการนะครับลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ